ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง ความคิดเกิดดับ วันนี้ในขณะทำงาน รับรู้ได้ถึงจิตกระเพื่อมค่ะ เหตุเพราะถูกผู้อื่นมากล่าวตู่ว่าเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ แต่เราก็ไม่ได้กล่าวว่าใดๆออกไปในทางอกุศลกับเขา เพียงแค่ทำงานในหน้าที่ของเราไปตามปกติค่ะ ขณะนั้นได้เห็นความไม่พอใจที่ทำให้จิตกระเพื่อม และเมื่อเกิดสติตามทัน ก็รู้สึกเบาลง จึงเข้าใจว่าหากเราไม่เอาเรื่องนั้นมาคิดปรุงแต่งต่อก็จบค่ะ แต่ก็ยังมีวนกลับไปคิดอีกเล็กน้อย เลยได้เห็นความคิดที่เกิดดับ เกิดดับ เกิดดับค่ะ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ การที่มีสติคุ้มครองจิตอยู่ เราจึงสามารถเห็นทันอาการของจิต ในขณะที่ได้รับรู้สัมผัสผ่านทางตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง อันเป็นเหตุให้ใจเกิดความรู้สึกไม่พอใจ จึงแสดงออกมาทางความคิด และส่งผลให้จิตเกิดการกระเพื่อมขึ้น ในขณะที่เกิดความคิด แสดงว่าจิตกำลังขาดสติ เพราะจิตหลงเข้าไปยึดเอาความคิดนั้นมาเป็นเรา แต่เมื่อสติตามทันจิต ความหลงก็ดับไป เราจึงได้เห็นอาการเกิดดับของจิต ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ